สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เรามาดูกันค่ะว่า Pick a Card เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณเป็นใครกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้นะ เรามาดูคำทำนายพร้อมๆกันค่ะ อันนี้เป็นแค่คำทำนายโดยรวมนะคะนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณคิดหวังไว้ตรงกับที่คุณคิดหรือเปล่านะคะนะและจากก่อนอื่นที่จะทำนายกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พี่หมอเปิดรับนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะนะ เข้าไปที่ที่หน้าช่อง YouTube นะคะ จิ้ม แฟนเพจ Facebook มาได้เลยค่ะ ทักทาย inbox กันได้นะคะอ่ะเรามาถ่ายนะคะ มาทำนายกันดีกว่า เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณเป็นใครกัน คุณเจอเขาแล้วหรือยังนะคะ สำรับนี้จะมีคำตอบนะ โอเค อ่ะ เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณเป็นใครกันนะคะ เป็นว่า คือตามหน้าไพ่ก็ดูแบบ โอ้โห มองดูขลัง มองดู แบบขุ่นมัวนะคะ ไพ่เกิดมา ไพ่เปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้อีก อ่า เอาเป็นว่าจากตรงเนี้ย เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณเป็นใครกันนะคะ คือ อืม พี่มองว่า มองว่านะ มันเป็นได้หลายปัจจัย นะคะ เอ่อ พี่มองเห็นในเรื่องของ คุณเจอแล้ว นะคะ คุณเจอแล้วนะ แล้วก็คุณก็ เอ่อ จริงๆคำว่าเนื้อคู่เนี่ย มันไม่จำเป็นว่าจะเป็นเนื้อคู่ที่ สมหวังแบบชีวิตราบรื่นน่ะค่ะนะคะ คือเนื้อคู่บางทีอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีนะ คือพี่มองเห็นเป็นสอง สองอย่างค่ะ คือหนึ่ง คือเป็นบุคคลที่เราอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เราก็ชดใช้เวรกรรมไป บางทีเราคิดว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตเราเป็นอย่างงี้ บางทีแต่เราก็มีอะไรที่มันผูกมัดนะ เอ่อ อาจจะเป็นลูกหรือไม่มีบุตรก็ตาม แต่ก็ คือเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็ดีกัน เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็ดีกัน จะเป็นลักษณะแบบนี้เสียมากกว่าในเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สองคือคนคนนั้นน่ะจะเข้ามาตอนที่คุณน่ะนะ อ่า กล้าตัดสินใจออกจากตรงนี้จริงๆนะ คือเป็นลักษณะแบบคุณผิดหวังในเรื่องของความรักจวนเจียนจะตายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ เฮิร์ตหนักมาก แล้วเขาก็เข้ามาปลอบโยนคุณ อืม แต่เหตุการณ์ที่สองเนี่ยพี่คิดว่าค่อนข้างที่จะน้อย เหตุการณ์แรกพี่คิดว่าน่าจะเยอะกว่านะคะ กรณีที่เราเจอแล้วนะคะ เราถ้าคนโสดเนี่ยคือเราเจอแล้วแหละนะคะ นะ คือ แนวแบบว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบสวยหรูหรือ perfect หรือไม่ได้ที่ smart มากอะไรอย่างเงี้ย เป็นแนวถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นลักษณะของแนวแบบ อืม อาจจะมีทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจแล้วกันอะพูดอย่างงี้แล้วกันทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละ นะ เป็นแนวแบบเราต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ประมาณนั้นประหนึ่งแบบชดใช้กรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเอ่อบางทีนะถามว่ามันอยู่ที่เราเลือกอะพี่มันไม่ได้เป็นตามไพ่เสมอไปใช่ไหม เอาง่ายๆเอาง่ายๆเลยนะคะคนรักกัน แน่นอน นะ แน่นอนนะยามรักกันนะ น้ำต้มผักยังว่าหวานเลยถูกไหมนะเออ ก็หมายถึงมันไม่มีอะไรนะความรักทำให้คนตาบอดก็ได้คือในเรื่องรักกันใหม่ๆมันมีโปรไงแต่ถ้าอยู่นานๆความหวานนะมันก็จืดจางกลายเป็นความขมนะคะระทมทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยได้เลย นะก็ในคู่เนี้ยคือประมาณว่าเหมือน เหมือนแบบ เอ่อจะบอกว่าเลิกผ่านมา สองสาม ปีก็ยังไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเป็นแนวแบบนี้นะ ต่อไปค่ะนะเอ่อ คือคุณน่ะเจอแล้วแหละนะคะบางทีอาจจะเลิกกันแต่ก็กลับมาคืนดีกันแล้วก็ท้ายวนก็ยังตัดกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลักษณะภายนอกอืม คือ หมายถึงประมาณว่า อ่า เราเองหรือเปล่าที่เต็มใจอะ <chuckles> ไปกับเขาอะ ภายนอกเขาแบบกับ ภายนอกนะคนอื่นมองดูดีแต่กับเรานะ เขาก็ไม่ค่อยที่จะอ่า take care เอ่อใส่ใจเราสักเท่าไรนะถ้ากรณีที่อยู่ร่วมกันแต่ถ้าภายนอกเลยเริ่มต้นที่รักกันเนี่ยก็ เอ่อเขาก็คอย support เรา take care เราคือเหมือนเป็นลักษณะของคนที่มีสองบุคลิกอะค่ะไม่ใช่มีโลกสองใบนะ เหมือนเราอะต้องเข้าใจในตัวเขาอะประมาณ ประหนึ่งประมาณนั้นน่ะอืม นะเขาก็ คือรักแหละด้วยด้วยด้วยที่เขารักเราแหละแต่บางทีเขาแสดงออกไม่เป็นก็ก็ได้นะ เออนะคะลักษณะภายนอกเขาที่จะค่อนข้างที่จะอารมณ์โมโหขี้โมโหนิดหนึ่งแล้วกันอืมนะแล้ว แบบทุกเหมือนลักษณะต่างฝ่ายต่างแบบรักอิสระกันทั้งคู่อะนะแต่ดันมาต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันน่ะเออนะคะแต่อย่าลืมนะคำว่าใช้ชีวิตร่วมกันมันก็ต้องมีช่องว่างเว้นระยะให้เขา เป็นอิสระบ้างอืมแต่บางที บางคนอิสระทั้งคู่เลยมันก็เอ๊ะอยู่ด้วยกันทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะเออนะคะบางทีบางคนเคยใช้ชีวิตมาตัวคนเดียวอะการที่ปรับเข้าหากันมันก็ เราก็ต้องแบบอาจจะมี คือเขารักแหละ แต่ แต่บางคนคำว่ารักเนี่ย คือเขาหวังดี ไม่ได้แบบว่าต้องมา เอ่อ ตามติดเป็นเงา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีนะจ๊ะ นะ ประมาณนี้ อืม อืม เขาจะทำอะไรเขาก็นึกถึงคุณนั่นแหละนะคะ แต่ในเรื่องของแสดงออกความรักไม่ค่อยเป็นนะคะ ภายนอกของเขาเลยอะ เออ นะจ๊ะ นะ นะ ทำไมว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ คำพูดคำจาเนี่ยนะ นะ ลักษณะของนิสัยละกัน คำพูดคำจาบางทีจะรุนแรงนิดนึงอะ ไม่ค่อยที่จะระวังคำพูดอะนะ นั่นแหละ เออ นะคะ แต่ท้ายสุดแล้วอะ ไม่ว่าผลประโยชน์อะไรต่างๆของเขาอะ เขาก็อยากจะมอบให้คุณนะ ประมาณอย่างนั้นนะคะ นะ ประมาณอย่างนั้นนะคะ เป็นคนประเทศอะไรนะคะ เอาเป็นว่าเป็นคนประเทศเดียวกันค่ะ เป็นคนประเทศเดียวกันนะคะ นะ อาจจะเจอกันในช่วงในวัยเรียน ในวัยศึกษา ในเรื่องของวัยทำงานนะคะ นะ แล้วก็ อ่า เห็นนะ คือ ณ ตรงเนี้ยนะ บาง บาง บางครั้งเนี่ยนะ เขาก็มีอารมณ์อ่อนไหวเหมือนเด็ก บางครั้งก็เหมือนผู้ใหญ่ คือท้ายสุดแล้วเนี่ย เขาต้องการให้คุณแบบใส่ใจเขาอะค่ะ นะคะ นะ อ่ะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่นะคะ นะ ตรงนี้นะ ขอให้คุณนะคะ เก็บแต่พลังงานดีๆ อะไรที่พี่พูดไม่ดีนะคะ ขอพูด ขอพูดตามหน้าไพ่นะ คุณก็ไม่ต้องใส่ใจปล่อยมันทิ้งไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่หน้าตาเป็นแบบข้างบนนี้นะจ๊ะ อืม เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณเป็นใครกัน เอาเป็นว่าเป็นคนที่ อ่า อยู่ใน ในชีวิตคุณแล้วนะคะ นะ แล้วโคจรนะคะ นะ คือในชีวิตของคุณแล้วเจอกันแล้ว หรือถ้าเป็นคนโสดก็เจอกันแล้วแหละ แต่ถ้าคนไพ่ใบนี้พูดถึงกรณีที่ปี อ่า ส่วนใหญ่อะจะกรณีที่เป็นคนที่มีคู่แล้ว แล้วก็อยากรู้อะค่ะ นะ ที่พี่สัมผัสได้นะคะ คือ คือแบบมีคู่แล้ว แต่ฉันอยากรู้ว่า เอ๊ะ ยังมาลองเปิดดูดิว่ามันใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย อยากเจอคนที่ดีกว่า แต่ท้ายสุดอะที่พี่บอกว่า คือตัดกันไม่ขาดอะ บอกเลิกกันสักกี่ครั้งแล้วล่ะ นะ เคยเลิกลากันไปสุดท้ายก็ต้องหวนคืนมา ไม่รู้ด้วยเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เขายอมแบกภาระทุกอย่าง แต่บางทีเขาก็ปากเขาจะจิกกัดหรือเหน็บแนมให้คุณสะเทือนใจทั้งหญิงและชายทั้งคู่เลย ต่างคนต่างรักอิสระ แต่ท้ายสุดแล้วที่เขาทำนะ เขาก็หวังดี บางทีอ่ะ พวกอะไรอ่ะ เขาก็บางทีเหมือนเขาแบบ เอ่อ เห็นแก่ตัวเองไม่รักเรา แต่ท้ายสุดแล้วเขาก็รักคุณน่ะ นะ เออ โอเคค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ จ้ะ ก็ ขอให้คุณนะคะนะ เอ่อ ขอให้คุณนะคะนะคะ ก็ ใช้ชีวิตนะดำเนินไปนะคะ เอาเป็นว่ารักตัวเองให้มากๆ พี่ก็คอยเป็นกำลังใจให้คุณนะ อืม นะคะ บางทีคนรักของเราอาจ อ่า เนื้อคู่ของเรา มันอาจจะไม่ได้สวยงามหรือ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแหละค่ะ พี่เชื่อว่ามีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี นะ เราก็ต้องรู้จักให้อภัยเขาละกัน นะคะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ